สวัสดีครับผมมังยามลหมาครับคลิปนี้ก็จะพาแฟนมาดูช็อตน็อกที่เกิดขึ้นในศึกรวมใจเพื่อแฟนมวยในวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับมี สามคู่ครับที่มีการน็อกกันเกิดขึ้นครับเดี๋ยวดูครับมีใครน็อกใครไปตามมาเลยครับ
ดูคู่แรกครับที่มีการน็อกกันเกิดขึ้นครับด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีนครับพบกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ยกที่สองด่วนเก้าเก้าครับโดนไปหนึ่งนับครับหลังจากนั้นครับก็พยายามจะเดินบวกเดินชนเอาแต้มเอานับคืนมาครับดูครับมาถึงยกที่สี่ครับเขาเองก็พยายามจะลุยต่อเนื่องครับด้วยความทรหดด้วยความหินของเขาครับด่วนเก้าเก้าด้วยสไตล์การชกดูครับเดินต่อยหมัดฟันศอกไม่ยอมแพ้หวังที่จะได้นับได้แต้มคืนมาครับกำปั้นทองเองก็พยายามจะใช้หลักเหลี่ยมฝีมือครับเขี่ยขาหน้าทำลายจังหวะของการต่อยหมัดด่วนเก้าเก้าครับดูครับด่วนไม่ยอมแพ้ครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่หัวใจนี่ทรหดเหลือเกินครับจนมาถึงจังหวะนี้ครับพยายามจะต่อยหมัดซ้ายล่างสลับบนครับจนถึงเนี่ยหมัดนี้ครับโดนขวาเข้าไปครับถึงกับเอียงแล้วก็ลงไปฟังกรรมการนับแปดครับทำให้ด่วนเก้าเก้านี้ได้นับคืนมาครับหลังจากนั้นกรรมการก็นับครับสุดท้ายครับนับไม่จบครับโบกมือยุติการชกครับทำให้ด่วนเก้าเก้าสยโต้งปาจีนพลิกเอาชนะไปแบบเวทีแทบแตกอีกหนึ่งคู่ที่มีการน็อกกันเกิดขึ้นครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครกับขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับตามเกมตามสไตล์ของมังกรเหล็กครับสูงยาวกว่าก็เดินเสียบเดินชนขณะที่ขุนศึกน้อยครับเตี้ยสั้นกว่าใช้ฝีมือ ไอ คิว สมองมวยพยายามจะสู้กับวงในของมังกรเหล็กครับดูครับจังหวะนี้อยู่ใกล้เชือกกรรมการแยกมาแล้วดูดูครับจังหวะน็อกมีการเกิดขึ้นได้อย่างไรครับดูครับพยายามจะต่อยหมัดขวาแต่ว่าโดนดักแทงซ้ายจังหวะนี้ครับถึงกับตัวงอแล้วก็ลงไปนั่งครับโอ้กรรมการนับหกนับเจ็ดแล้วก็โบกมือยุติการชกครับทำให้มังกรเหล็กเอาชนะน็อก ไปแบบเด็ดขาดจริงๆครับ และอีกหนึ่งคู่ครับที่เป็นคู่ไฮไลท์ครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าเจอกับเพชรวลัยสิงห์มาวินครับคู่นี้ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่เชื่อว่าจะมีการจบแบบไม่ครบยกครับแพรวพราวด้วยความดุตามสไตล์ของเขาเดินต่อยหมัดฟันศอกพยายามจะเล่นงานเพชรบ้านไร่ครับที่ตั้งรับจังหวะสองครับอาศัยฝีมือ ไอ คิว สมองมวยสู้กับความทรหดความดุของแพรวพราวครับดูมาถึงจังหวะนี้ครับต่อยซ้ายลำตัวเพชรบ้านไร่ทำท่ายืนตัวแข็งครับหลังจากนั้นแพรวพราวก็ไม่สนใจครับพยายามจะเดินต่อยหมัดสับศอกจังหวะนี้ครับนับแรกครับกรรมการต้องนับครับไพฑูรย์กบกลาง นับถึงแปดครับเพชรบ้านไร่พลาดท่าโดนไปหนึ่งนับแล้วครับช่วงในยกที่สองครับหลังจากได้หนึ่งนับแพรวพราวก็ไม่รอช้าครับพยายามจะปิดเกมปิดบัญชีต่อยหมัดฟันศอกล่างสลับบนครับเติมด้วยเข่าครับขณะที่เพชรบ้านไร่ครับพยายามจะรวบรวมสติแล้วยืนบวกยืนแรกครับนี่ครับบวกเข้าไปครับแพรวพราวดุเหลือเกินครับความทรหดของเขาครับเพชรบ้านไร่ก็ชื่นชมหัวใจครับเดินเมาไปเมามาแต่ว่าโดยจิตใจที่ความเป็นนักสู้ครับยืนแรกไม่ยอมทิ้งตัวครับจนมาถึงนับที่สองครับดูจังหวะไหนครับงัดซ้ายแล้วก็แทงซ้ายจังหวะนี้ครับโอ้โหอีกระเด้งครับกรรมการต้องนับเป็นนับที่สองภายในยกเดียวกันครับมีคนเดินผ่านกล้องนิดหน่อยกรรมการนับแล้วให้แพรวพราวเข้ามุมครับ โอ้โหทั้งแตกทั้งโดนสองนับกรรมการเบรกเกมก่อนครับให้แพทย์สนามดูบาดแผลก่อนครับอันตรายไหมครับ สองนับไม่พอยังมีตำหนิมีแผลอีกด้วยครับสำหรับทางด้านเพชรบ้านไร่ เป็นงานยากของเขาแล้วครับกรรมการดูแล้วยักหน้าสู้ต่อได้ครับแผลไม่เป็นอันตรายครับหลังจากนั้นครับแพรวพราวก็ไม่ปล่อยวินาทีทองครับเดินขย่ำต่อยหมัดฟันศอกล่างสลับบนสารพัดอาวุธครับเพชรบ้านไร่ด้วยความเป็นนักสู้อย่างที่ผมบอกครับไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆครับจนถึงช็อตนี้ครับดูครับดูครับแฟนๆจิ้มซ้ายจังหวะนี้ครับโอ้โหถึงกับเอียงครับกรรมการไม่นับนะครับโบกมือยุติการชก ส่งผลให้แพรวพราวชนะไปในที่สุดครับ
นี่ก็เป็นทั้งสามคู่ครับที่มีการน็อกกันเกิดขึ้นครับก็เป็นไฮไลท์ครับขอบคุณสนามมวยทีมมวยราชดำเนินแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีครับที่อนุญาตให้เรา นำไฮไลท์สั้นๆมาให้แฟนๆได้รับชมครับส่วนแฟนคนไหนครับอยากดูกันแบบว่า full match อยากดูกันแบบแบบเต็มๆครับทางทีมงานเพชรยินดีครับจะอัปโหลดทางเพจเพชรยินดีแล้วก็ทางช่อง YouTube ของเพชรยินดี Channel ครับรอติดตามครับในวันจันทร์ครับผมสำหรับที่นี้ผมมังยามรมาต้องขอลาครับสวัสดีครับ